สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ดกีฬาแชมป์กับผม ChampJudPai นะยังคงโหมโรงนะฮะกับสกู๊ปพิเศษฮะ5 ทีม 1 บัลลังก์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยังอยู่กับทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับแน่นอนการจะเป็นแชมป์ก็ต้องเก็บผู้เล่นที่สำคัญอยู่กับทีมนะครับหากไม่นับหลุยส์ซัวเรสกองหน้าที่ซัดไป 17 ลูกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนักเตะกองหลังคนนี้มีค่าตัวสูงที่สุดในทีมลิเวอร์พูลเองก็อยากจะขายหากได้เงินมามากพอแต่นักเตะไม่อยากจะย้ายสุดท้ายเรื่องนี้จบลงอย่างไร แดเนียล แอคเกอร์คือกองหลังที่พิเศษอายุเพียง 27 สูงถึง 191 เซนอ่านเกมดีและยิงแรง 6 ปีก่อนลิเวอร์พูลซื้อเข้ามาด้วยค่าตัว 300 ล้านบาทมาวันนี้แมนซิตี้เสนอมาแล้ว 1,000 ล้านลิเวอร์พูลยัง 50-50 ล่าสุดมีแฟนลิเวอร์พูลไปเจอแอคเกอร์ที่สนามซ้อมและตะโกนถามว่า Danny are you leaving? เฮ้ย จะย้ายเหรอแอคเกอร์ตอบสั้นๆว่า never ไม่มีทางและส่งสัญญาณอย่างรุนแรงว่าอย่าขายผมโดยการสักที่มือ 4 คำง่ายๆ YNWA ซึ่งเป็นคำย่อของ You will never walk alone คุณไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายซึ่งคือเพลงชาติของลิเวอร์พูลจะย้ายหรือไม่ยังไม่มีใครรู้แต่ก็ยังมีข้อมูลที่แฟนหงส์คงเสียวๆอยู่เพราะแอคเกอร์ยอมรับว่าบาร์เซโลนาคือทีมในฝัน พูดถึง 3 ซุปตาต้องจับตานะครับหาก 3 คนนี้ฟอร์มร้อนแรงไม่เจ็บไม่ถูกขายลิเวอร์พูลก็มีโอกาสผงาดฟ้านี่คือ 3 ที่สุด กวนที่สุดเพื่อนร่วมทีมมีปัญหาแทนที่จะช่วยกลับแฉโคเซ่เอนริเก้แบ็กซ้ายสเปนิชคนใส่เนี่ยนะฮะเสื้อยืดกางเกงยีนถูกตำรวจจราจรจับซูโซ่ดาวรุ่งวัย 18 คนซ้ายมือเนี่ยนะฮะจัดไปถ่ายรูปพี่ทวีตเยาะเย้ยอย่างฮา ความหวังสูงสุดลุยส์ซัวเรสยิงใกล้ยิงไกลกองหน้าวัย 25 ของอุรุกวัยจัดไปได้หมดเพราะเขาคมที่สุด สุดยอดขวัญใจสตีเวนเจอราร์ดกัปตันทีมวัย 32 อยู่กับทีมมา 25 ปีแม้จะไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่เขาก็ยังรักหงส์ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักจะอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ได้ยินไหม ว่ารักเธอมากแค่ไหน ได้ยินไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เห็นเธอโฮมาพอแล้วถึงเวลาดูเธอฮาบ้างผมจะเปิดทั้งกระเป๋าเปิดทั้งหัวใจเราจัดไปดาวรุ่งโอลิมปิกของไทยเมรัชนกอินทนนท์พรุ่งนี้ 5 โมงเย็นในชอทเด็ดกีฬาแชมป์
คือว่าเมย์ก็มีของมาฝากพี่เหมือนกัน
มีอะไรมาฝากพี่แล้วสุดท้ายเขารู้ไหม
ไม่รู้ <laughs> แต่ตอนนี้คงรู้แล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวกีฬา3